Marked a location.
สวยอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง หนี ไหวไหมพี่วะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตายยัง
เอาพี่ทิ้งยาให้มา
ไปช่วย ไปช่วย
Enemies ahead!
ซ้อนผมหน่อย ซ้อนผมหน่อยคนหนึ่ง
สวย
บอดโอ้ย
Enemies ahead!
อุ้ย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  เดี๋ยว
พี่เดี๋ยวพี่ผิดคนแล้วผิดคนแล้วผิดคนแล้ว
ตูนชุบพี่ เดี๋ยวพี่ไปชุบตูนปาปีมูเยโย
ไปยัง มูยายุมูยายุ ในเมืองมีนะในเมืองมีนะ พี่ป๊อต โอ้ ตายหมดยัง
เหลืออีกตัว เอ้ยอย่าลากนะ อย่าลากนะ
Enemies ahead!
อะไรวะซ้ำไม่โดน อยู่ข้างล่างต้นไม้อะ
Marked a location.
ไม่อยู่ อ้าวต้นไม้นี่เหรอ ต้นไม้
<laughs>
พี่คิดว่าผมเล่นได้
แดงจับเลย
พี่คิดว่าผมเล่นได้ไหมพี่
เออระดับนี้แล้ว
ระดับนี้แล้ว
ตรงนี้เปล่า
Marked a location.
ไม่ได้เอามา
Enemies ahead!
พี่วิ่งกับเพื่อนก่อนแป๊บนึง
ผมโดน ล็อก
Enemies ahead!
ผม ยิงไม่ได้พี่โดนตัวนอนอยู่ พี่หนึ่งระวังนะ
ครับผม
มีระเบิดไฟยัดไปเลยพี่
ไม่มีพี่ปาหมดแล้ว เอ้ย
ไหนวะ
Enemies ahead!
อ๋อเจอแล้วนี่
Marked a location.
หลังหินตรงนั้นเลย
ไม่ได้ตายผมตาย
Marked a location.
ตรงพี่มาร์กอะหลังหินเลย
ผมไม่มีหมวกอะดิพี่ ผมแตกหมดเลยถามพี่หนึ่งดิ ผมเพิ่งได้เกาะ
Watch out!
ไม่ใส่โขบด้วยโอ้โห
โอเคโอเคหินนี่หินนี่หินนี่
Marked a location.
โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บ
หลังหินพี่
เหลือตัวเดียวหลังหินหลังหิน
Watch out!
ระเบิดระเบิดระเบิด
น้ำแห้งพอดี
อะไรพี่ จะคอนหนึ่งเอ๊ะจะคาวหนึ่งนะพี่